สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย สิพาท่านผู้ชมมาแจ่วปลาทูเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆมื้อนี้เนาะ แจ่วปลาทูบ้านเฮานี่เฮ้อได้การได้การท่านผู้ชม นี่ปลาทูเข่งเฮานี่แหละเนาะ อ่าใส่เข้าไปนะ สี่โตคือสิพอกินอยู่ดอกท่านผู้ชมคนหลายก็ใส่น้ำหลายๆแน่จักน้อย <laughs> คุณตาวิถีไทยมีมุกตลกอีกแล้วเพิ่นว่าเออ แจ่วปลาทูแซ่บๆท่านผู้ชมเลย อืม ธรรมดาปลาทูมันบกข้าวดอกเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเขาสิใส่ส้มส้มเข้าไปจักน้อยนะส้มมะขามเปียก มันมีเออมีรสมีมีสีสันเอาว่าไงนะมีสีสันนิดเล็กน้อย <laughs> ฮะ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ต้มเฮิงเฮาใดจังสิพอเพิ่นว่า อ่า ก็บ่เฮิงปานใดละเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอากะว่าเฮาแกะปลาทูนี่ อ่ามันได้การก็โอเคแล้วเนาะปลาทูนี่เออ ให้มันให้มันอ่อนๆเวลาเฮาแกะมันต้องแกะง่ายๆแน่เนาะท่านผู้ชมธรรมดานี่ ปลาทูนี่มันเขานึ่งมามันสุกอยู่แล้ว เอามาต้ม ต้มให้มันเสียกไปเปื่อยจังน้อยเวลาที่เฮาตำนี่มันจังมุ่นละเอียดเนาะมันจังคักง่ายๆไปเออมันจังคัก แซ่บๆนี่ท่านผู้ชมอืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืมบางคนบอกว่าแจ่วปลาทูแจ่วกบแจ่วปลาดุกนี่ ต้องใส่มะเผ็ดหลายๆเพิ่นว่ามันจังแซ่บเพิ่นว่าแม่นอีหลีบอกท่านผู้ชม <laughs> กินเผ็ดหลายกันโอ้ เออเปิดพัดลมพุ่นละเนาะเวลาสิอันเออ มันแสบเด้เออมันแสบ <laughs> มันฮ้อน <laughs> ฮ้อนก้น ต้มปลาทูเพื่อสิได้เอามาตำเนาะท่านผู้ชมต่อจากนี้เฮาก็สิมาเอาไอ เอาเนื้อมันออกจากก้างเนาะ เพราะว่าถ้าตำตำก้างพร้อมนี่มันสิโอ้กินบ่ได้เลยล่ะว่าง่ายๆไปต้องมาบิเอาเอาก้างออกอืม คุณตาวิถีไทย แจ่วปลาดุกหรือป่นปลาดุกเพิ่นว่าโอ้ บางคนบางภาค แจ่วนี่เพิ่นสิฮ้องป่นนะไทยไทยกรุงเทพเพิ่นสิฮ้องว่าป่นปลาดุก ป่นนี้คือเอาใส่น้ำ แต่ทั้งเฮานี่ใส่น้ำนี่เขาฮ้องว่าแจ่ว แต่แต่ถ้าหากว่าเฮ็ดแห้งนี่ทางอีสานเฮาฮ้องว่าป่นนะคือเอาไปปิ้ง ปลาทูนี่ไปปิ้งปิ้งแล้วก็มาป่นแห้งเอามาใส่ใบขิงอ่าผักหอมเนาะใส่มะเผ็ดมะเผ็ดนี่ก็เอาไปเอาไปเผาไฟแน่นะบ่ต้องบ่ต้องใส่มะเผ็ดคั่วนะใส่มะเผ็ดเผาไฟอ่าแซ่บๆหรือว่ามีหอมแดงหอมแดงก็เอาไปเผาไฟนะเอาพอแล้วท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเขาสิมาแกะเนาะแบบนี้เนาะ สิมาแกะเนื้อเอาเด้อ นี่เราก็สิให้มัน มันเย็นลงจักหน่อยเนาะแล้วเราจึงสิแกะเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ๆเอา เออลดลดลดลงเออมาเบิ่งวิธีการแกะปลาทูแบบจะจะคือพ่อแม่เฮาสมัยตะกี้นะเห็นบอก เวลาที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับปลากับน้ำเฮา อ่า คุณตาวิธีไทยเพิ่นว่าเออ เวลาแกะปลาทูนี่ต้องใช้ช้อนไหมเพิ่นว่า พ่อแม่สมัยตะกี้ตะเก่าเฮานี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นสิเอาเพิ่นสิเอาอันนี้มันยังฮ้อน เพิ่นสิเอามือได้นะเอามือเอามือแกะนะแต่ว่าต้องให้มันต้องให้มันอันนั้นจักหน่อยแต่อันนี้มันยังฮ้อนมันยังฮ้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิแกะเอา อันนี้ออกเนาะอืม แกะออกให้มันเย็นๆจักหน่อยก่อน เออ เฮล่าเอาจอกมาล้างเลยลูก เอาจอกมาล้างเหรอคะ อืมดีมากดีมาก หลานเพิ่นเก็บจอกมาล้างท่านผู้ชมเออ เอาก้างเอาหัวมันออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออเอาหัวเอาก้างมันออกเนาะท่านผู้ชมเออนี่ บิออกดีๆนะอย่าให้มันมีก้างเพราะว่าถ้ามันมีก้างเลย มันสิเฮ็ดให้คาคอนะเฮ็ดให้คาคออืม บิเบิ่งทุกอนูเลย นี่ปลาทูปลาเธอนี่นะ สำคัญปลาทูนี่ อยู่ในท้องมันแห้งหลายนะก้างอยู่ในท้องมันแห้งหลาย เอาออกให้เบิด พ่อแม่เฮาสมัยตะเก่าตะกี้โบราณโบราณเพิ่น อ่าปลาทูนี่ ต้องเอาก้างออกให้เบิดนะ อืม บางคนก็เฮ็ดคลิปวิดีโอก็ดีดีนะท่านผู้ชมไหมเอ่อเร่งเวลาให้มันเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้นเนาะ เร่งจวดจวดจวดเออเราจะมาแกะปลาทูด้วยความเร็วเห็นว่าเออเร่งวิดีโอให้มันเร็วขึ้น แต่คุณตาวิธีไทยผัดยังเฮ็ดบ่เป็นนะ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบแกะแบบธรรมชาตินี่แหละท่านผู้ชมเลยเออ แกะแบบธรรมชาติไปก่อนเนาะ อืม ไข่มันเด้กินได้อีบ่คุณตาวิถีไทยว่าซั่นไข่ปลาทูกินได้นะกินได้ แต่บ่เอาก้างเอาก้างออกเพราะอยู่ในไข่มันสิมี อยู่ในไข่มันสิมีก้างนะสิมีก้าง เพราะฉะนั้นต้องเบิ่งให้ละเอียดต้องเบิ่งให้ละเอียดจักน้อยนึงเนาะ เบิ่งให้ละเอียดจักน้อยนึงปลาทูนี่ ต้องบิบี้ออกเนาะบิบี้ออกจนเจือให้มันเห็นว่าว่าอ๋ออันนี้คือก้าง ในหลังมันนี่สิมีก้างอยู่เนาะในหลังมันในหลังสิมีก้าง เวลาเห็ดขายเด้คุณตาวิธีเห็ดขายก็แบบนี้แหละ เห็ดขายเห็ดกินก็เห็ดคือกันเนาะ ให้ลูกค้ากินนี่ก็ต้องอย่าให้มีก้างถ้ามันมีก้างเขาสิกินเท่าเดียวได้ โอ้แจ่วปลาทูอีตาวิถีไทยนี่ อ่ามีก้างเต็มนึงเนาะผมว่า เออซื้อเธอเดียวนะแจ่วปลาทูน้อยขยามันคะแนนอย่าให้มันมีกลางเนาะอย่าให้มันมีกลางเออนี่อยู่ในคีบอยู่ในหลังมันนี่อันนี้ไข่ลูกที่มันอืมมื้อนี้เห็ดปลาทูแจ่วปลาทูแซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชมลบไปลบมานี่แหละอาหารการกินเฮานี่เนาะมีแกงอ่อมแกงนั่นแกงนี้นะเออแกงแล้วก็อ้อมอ้อมแล้วก็ซ้าซ้าแล้วก็มาปิ้งอืมปิ้งทอดนี่แหละอาหารบ้านเฮาบ่มีหยังกินลบไปลบมาเพิ่นว่าวนวนวนนะกับข้าววนไปวนมาอีสานบ้านเฮานี่อืมกินอาหารแซ่บๆก็ต้องใจเย็นๆนะอืมต้องใจเย็นๆบีเบิ่งก้างเบิ่งอย่างจับเจียอืมเห็นบอกเอาก็สิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เขาก็สิไปให้แมวให้ยังให้แมวให้หมูให้มาไปเนาะเออพวกแมวพวกอย่างมันสิมีแนวเคี้ยวแนวอย่างนะเออก็สิได้ประมาณนี้นะได้ประมาณนี้ปลาสามสี่ตัวนะอ่าปลาสามสี่ตัวสิได้ประมาณนี้อืมแซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราสิยืดขึ้นจักหน่อยเนาะยืดขึ้นจักหน่อยอันนี้สิใส่ขกนะบัดนี้ท่านผู้ชมไหมสิใส่ขกนะนี่มามาเบิ่งขกเฮานี่แหละนี่นี่ขกบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเออใส่เข้าไปนะเออได้แล้วบ่ได้ศูนย์ได้ศูนย์แล้วบ่เอาเบิ่งดูอืมอืมเอาตาวิถีไทยเห็นว่าเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีเพิ่นว่าเออเอา เอาแค่นี้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะเออมาแบบนี้ ใส่เข้าไปใส่เหยื่อเขาเข้าไปเนาะที่เขาแกะก้างเมื่อกี้นี่ ตำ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 นะ ตำละเอียดเท่าใดคุณตาวิธีไทย เอาละเอียดเนี่ยจังน้อยเนาะบางเทื่อมีก้างมีหยังคาอยู่เขาก็ตำก้างอะนะพร้อมนะ ให้ก้างอะนะมันละลายไปน้ำเดียวเลยนะให้มันมุ่นให้มันละเอียดให้มันอ่อนเป็นผงแน่เนาะ อืม อ่อนเป็นผงแน่ อืมมันกินแซ่บ แจ่วปลาทูมื้อนี้พี่น้องแซ่บๆบ้านเฮา ของกินบ้านเฮานี่เอ่อปลากระป๋องปลาทูทอดไข่นะ อาหารแรงๆนี่แล้วก็มีพวกผักพวกหยังมีหมักแตง มีผักกาดขาวอืมมีหมักถั่วเออถั่วฟักยาวกินแซ่บๆนะอืม โอเคได้ละท่านผู้ชม เอาก็เอาน้ำต้มนี่นะมาใส่น้ำต้มที่ต้มปลานี่นะมาใส่นะ ใส่หลายเท่าใดเขาบอกว่า คนน้อยก็ใส่น้อยคนหลายก็ใส่หลายเนาะอืมตามอัตภาพนี่ ประมาณจักสามซ้อนก็พอเนาะท่านผู้ชมเนาะสามซ้อนก็พอ อ่า แล้วก็เอานี่พักเข้าไปนะพักเข้าไป เออแซ่บๆวันนี้ท่านผู้ชมอืม แจ่วปลาทูแซ่บๆนะ อืม ใส่เข้าไปปลาแดกนะน้ำปลาแดก น้ำปลาแดก ใส่น้อยนึงก่อนเนาะเพราะว่าปลาทูมันเค็มแหละเด้ มันเค็มล่ะเอา อ่า ผงนัวนะผงนัว อืมผงนัวใส่เข้าไป ผงนัวจักน้อยนะผงนัวจักน้อยอืม แล้วก็ เอามะเผ็ดมะเผ็ดใส่เข้าไปนะ เผ็ดนี่ยาวเผ็ดหลายคนกินเผ็ดบ่ได้เนาะเผ็ดบ่ได้อืมเผ็ดจักน้อย เดี๋ยวเราสิมาซิมเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามันสิเป็นตาแซ่บอยู่บ่มันรสนัวปลาแดกมันหยังอยู่บ่เนาะเออ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยซิมเบิ่งกันเด้อ ซิมหลังไม้ซิมหลังไม้ อยากจืดจักน้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวใส่ปลาแดกเข้าไปอีกจักน้อย อืมอยากจืดจักน้อยมันนอกคอกนาเฮาเนี่ยต้องกินแบบอันนั้นจักน้อยเนี่ยได้อืมต้องมีสีสันต้องมีเค็มๆจักน้อย คุณหมอเพิ่นว่าอย่ากินเค็มหลายเด้อเพราะว่ารสจืดยืดชีวิตว่า <laughs> นะโอเคละ ท่านผู้ชมโอเคแล้วนะโอเคแล้วโอเคแล้ว อืม แจ่วปลาทูบ้านเฮาท่านผู้ชมแซ่บๆนะ แซ่บๆแจ่วปลาทูเอา มามามากินแจ่วปลาทูอ่าแบบบ้านๆเฮานี่แหละมีผักฮงผักหอมมีน้ำปลาแดกนัวๆผงชูรสนัวๆแน่เออ มามากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม